ช่างหนุ่มทำช่อง YouTube มา กี่ปีแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมมาเจอกับผมนะครับช่างหนุ่มประธาน สุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับนี่มีพี่น้องถามผมมานะครับแล้วผมก็เห็น จดหมายฉบับนี้นะครับผมจดหมายฉบับนี้ ที่นะครับยืนยันนะครับ ว่าเรานะครับได้เป็นสมาชิกนะครับเป็นพนักงานของ Google AdSense หรือเป็นพนักงานของ YouTube แล้วนะครับจดหมายฉบับนี้คือเป็นจดหมายที่ ส่งสารที่สำคัญมากๆที่พี่น้องทำ YouTube นะครับต้องการมากที่สุดนะครับผมเพื่อเป็นเครื่องหมายเป็นการยืนยันว่าเราเป็นสมาชิก เป็นพนักงานของ Google นะครับผมจดหมายฉบับนี้นะครับคือ Google AdSense เนี่ยคือเป็นจดหมายที่ส่งรหัสมาให้ user ที่ทำ YouTube นะครับ รหัสนี้นะครับจะเอาไว้ใช้กรอกรหัสเพื่อยืนยันตัวตนเพื่อจะรับเงินจาก YouTube นะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมได้มา ประมาณสี่ปีแล้วสภาพก็เลยเป็นอย่างนี้คือสำคัญมากๆคือมันเป็นความภูมิใจ เลยเก็บไว้ในสภาพแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ผมทำช่อง YouTube มาสี่ สี่ปี อย่างน้อยสี่ปีนะครับเกือบเกือบจะห้าปีแต่ว่าอย่างน้อยสี่ปีนะครับทำแรกๆก็ ทำแค่หวังว่าอยากได้เงินนั่นแหละนะครับอยากได้เงินนั่นแหละที่ที่ที่ต้องทำช่อง YouTube เพราะว่าเขาทำช่อง YouTube แล้วเขาบอกว่าเขาได้ตังค์เยอะนะครับก็ก็เลยทำ ปรากฏว่าทำไปทำมาแรกๆเนี่ยมันมันไม่ได้เลยครับเพราะว่าจุดมุ่งหมายเราผิด mindset ของเรามันมันผิดเพราะว่าเราจุดประสงค์ของเราก็คืออยากได้เงินนะครับในการทำคลิปมันมันมีความคิดแบบนั้นฝังอยู่มันก็เลยถ่ายทอดออกไปเหมือนเหมือนมันสื่อสารมันรับรู้ได้นะครับผมว่าอารมณ์การสื่อสาร มันมันเจาะจงไปหาเรื่องอะไรนะครับพอทำไปทำมาสักพักหนึ่งมันไม่ได้ยอดวิวไม่ได้อะไรก็นั่นแหละเริ่มถอดใจก็เลยมาทำเกี่ยวกับงานซ่อมสีที่ตัวเองทำและถนัด ทำแบบไม่ได้คิดแล้วเพราะว่าไม่ได้คิดว่าช่องมันจะโตนะครับไม่ได้คิดว่าช่องมันจะโตก็ นั่นแหละก็ทำดูหลายเดือนแล้วมันก็ยอดวิวไม่วิ่งเพราะว่า เราคิดผิดเราพุ่งเป้าที่จะไปเอาเงินอย่างเดียวมันไม่ใช่ คุณผู้ชมไม่ได้ประโยชน์จากการรับชมคลิปของเรานะครับผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นการ ทำทำไปเหมือนบันทึกชีวิตประจำวันบันทึกขั้นตอนอะไรของเราไว้อย่างน้อยเราก็มี คลิปที่อยู่ในออนไลน์ถือว่าเป็นช่องเก็บข้อมูลฟรีแล้วกันนะครับเป็นช่องเก็บข้อมูลของเราฟรีแล้วกันที่เราเอาไปฝากคลิปไว้โดยที่ไม่ต้องหนักโทรศัพท์อะไรประมาณเนี้ยก็ทำคลิปทำขั้นตอนการทำสีลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่หวังเลยนะครับว่าจะมีคนเข้ามาดูไหมมีคนติดตามไหมยอดวิวจะได้เท่าไหร่ตรงนี้จะตัดไปเลยจะ มุ่งประเด็นว่าแค่อยากถ่ายทอดด้วยวิธีการต่างๆที่มันที่มันเรารู้ในช่วงเวลานั้นๆลงไว้ในออนไลน์นะครับเผื่อวันหลังจะได้มาดูเผื่อลูกหลานหรืออะไรจะได้มาดูนะครับก็ทำไปเรื่อยๆปรากฏว่าพอความคิดอย่างนั้นขึ้นมาแล้วทำปฏิบัติอย่างนั้น ผลตอบแทนมันขึ้นมาแบบไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมด้วยด้วยเราไม่ได้คาดหวังในในตัวที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ที่แรกคือเงินผู้ติดตามยอดวิวอันนั้นผมตัดทิ้งแล้วช่วงหลังๆก็เลยมุ่งเน้นทำคลิปที่เป็นประโยชน์เป็นความรู้จริงๆ พอทำอย่างนั้นปุ๊บ ยอดผู้ติดตามยอดวิวมันเริ่มไหลขึ้นไหลขึ้นเรื่อยๆจนตกใจนะครับ จนตกใจนะว่าเอ้ยมัน มันตอบสนองดีขนาดนี้เลยเหรอกับการทำคลิปแนวนี้นะครับผมก็เลยทำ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 ไปเรื่อยๆจนตอนนี้ผ่านมาสี่ปีกว่าๆก็ถือว่า ได้อะไรจากการทำคลิปมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้แน่นอนรายได้เนี่ยมีแน่นอนในการ ทำคลิปที่มียอดวิวสองนะครับผมผู้ติดตามตอนนี้หกหมื่นแล้วนะครับคุณผู้ชม หกหมื่นแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งช่องของผมเนี่ยออร์แกนิกล้วนๆเลยไม่มีการโปรโมทไม่มีการ อะไรนะยิง ad ใดๆทั้งสิ้นทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆให้ประโยชน์กับคุณผู้ชมคนดูไปเรื่อยๆช่องโตขึ้นโตขึ้นทุกวันนะครับมีผู้ติดตาม เพิ่มขึ้นใหม่ทุกๆวันนะครับผมจนตอนนี้เดินทางมาถึง หกหมื่น Subscribe ปลายมันผมไม่นับก็ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่ กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างหนุ่มนะครับผมก็ยังยืนยันนะครับผมว่าถ้าใครชื่นชอบในด้านงานซ่อมสีตัวถังและงานขัดเคลือบสีรถยนต์นะครับติดตามช่างหนุ่มไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเวลามีเทคนิคอะไรใหม่ๆผมก็จะเอามาอัปโหลดทำคลิปลงในช่อง YouTube อยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ส่วนพี่น้องอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนผมก็จะจับคอนเทนต์เอ่อจับคอมเมนต์นั้นมาเพื่อจะเอามาทำคลิปวิดีโอเป็นคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้คนหมู่มากได้เห็นด้วยนะครับ คำถามจากหนึ่งคนนะครับให้ประโยชน์กับอีกหลายพันคนเลยนะครับผมผมเลยทำเป็นคลิปวิดีโออัปโหลดลงเรื่อยๆ เนี่ยครับช่องผมก็เติบโตมาแล้วก็ มีช่องทางเพจ Facebook ด้วยที่มาทำตอนหลังหลังจากที่ทำ YouTube มาสองปีนะครับเอ่อทีนี้ Facebook เขาก็ให้เปิดสร้างรายได้ทางเพจได้ผมก็เอาคลิปจาก YouTube มาลงเพจนะครับก็คือย้ายเหมือน Copy ย้ายมาไว้ที่เพจ ผ่านเวลาไปแค่สองเดือนนะครับ Facebook ของผมก็ผ่านการสร้างรายได้ได้อีกนะครับเพิ่มช่องทางให้ผมมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางเพิ่มขึ้นมานะครับจากเพจ Facebook นะครับผมตอนนี้เพจ Facebook ก็ไม่น้อยหน้านะครับเปิดทีหลังแต่ว่าผู้ติดตามเยอะกว่า YouTube นะครับตอนนี้เพจ Facebook ของผมเนี่ยมีผู้ติดตาม หกหมื่นสามพัน ผู้ติดตามนะครับผมเพราะว่า Facebook มีคนใช้งานแพลตฟอร์มนี้เยอะกว่า YouTube นะครับก็เลยมีผู้ติดตามที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ช่วงหลังมาเนี่ยเร็วๆมาเนี่ย Facebook ส่วนตัวสามารถสร้างรายได้ได้อีกนะครับผมผมก็เอาคลิปเหล่านี้โยนไป Facebook ส่วนตัวก็ผ่านกฎนั้นโดยไม่ยากเย็นเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็มีสามช่องทางที่เป็นคลิปวิดีโอนะอ๋อสี่ช่องทางมีทาง TikTok อีกทาง TikTok ก็ผู้ติดตามก็ สามหมื่น กว่าคนนะครับผมก็เอาคลิป เดียวเนี่ยไปลงทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็คือทุกแพลตฟอร์มที่มีอยู่สี่แพลตฟอร์มเนี่ยก็คือสร้างรายได้ได้ทั้งหมดอ๋อยังยังไม่หมดมีอีกอ่าแพลตฟอร์มที่ห้านะครับก็คือเป็นการแชร์ลิงก์ Affiliate ของ Shopee นะครับผมอันนี้นะครับผมก็มีรายได้เข้าทุกวันในการ กดสั่งซื้อลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตาม YouTube ตาม Facebook หรืออะไรเงี้ยนะครับ Shopee Affiliate เนี่ยเขาจะมี ค่าคอมมิชชั่นให้เราเวลาเราแชร์ลิงก์สินค้าร้านใดๆก็ได้ที่ไม่ใช่ร้านเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางผมกำลังจะสื่อจะบอกว่านะครับพี่น้องนะครับผมที่ใช้งานโทรศัพท์เครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ยนะครับเวลาเราใช้งานหนึ่งเลยหนึ่งเราเสียค่าอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับเราใช้งานทุกวันอยู่แล้วนะครับเวลาเวลาเราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ย ไม่อยากให้เสียเวลาเปล่านะครับการไถฟีดดูเพื่อนบ้านดูเรื่องราวชีวิตของคนต่างๆนานาแล้วก็เอามาพูดคุยนินทากันมันเป็นการเสียเวลาอย่างมากๆเลยซึ่งเวลาพวกนี้ผมผมเสียดายมากๆเลยวันวันหนึ่งเนี่ยผมแทบจะ จัดการ ไม่ครบวันมันรู้สึกว่ามันค่ำไวมากๆนะครับผมผมจัดการไม่ไม่ครบเลยอะไรที่ผมจะทำเนี่ย มันทำไม่ครบมันหมดวันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมใช้งานเนี่ยมันมีค่ามากๆอย่างตอนนี้ผมกำลังนั่ง อัดคลิปวิดีโออยู่เนี่ยผมก็เป็นการใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับหนึ่งเลยผมมาแชร์ประสบการณ์แรงบันดาลใจให้กับพี่น้องที่กำลังฝึก หัดทำ YouTube ใหม่หรือว่าเปิดเพจใหม่ผมมาบอกมาสื่อว่ามันทำงานได้จริงสร้างรายได้ได้จริงนะครับผม เอ่อใช้งานโทรศัพท์ใช้งานให้มีประโยชน์นะครับผมหนึ่งเลยเวลาไถเนี่ยคือการไถตอบลูกค้าขายของติดตามฟีดของเรานะครับผมว่าความคืบหน้ามันไปทางไหนวิเคราะห์ออกมานะครับว่าการทำคลิปแบบนี้การโพสต์แบบนี้เอ่อมันตอบสนองกับคุณผู้ชมผู้ฟังดีมากน้อยแค่ไหนเพื่อเป็นการพัฒนาที่จะโพสต์ในครั้งต่อๆไปนะครับหนึ่งต้องให้คนดูได้ประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาอ่านโพสต์เข้ามาดูคลิป ต้องให้เขาได้ประโยชน์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยากให้มาดูฉันเหลือเกินโอ้ยทำไมโพสต์วันนี้ยอดวิวไม่ขึ้นเลย ทำยังไงต้องทำยังไงทำไมคนอื่นเขามียอดวิวเป็นแสนเป็นล้านแต่ทำไม ฉันโพสต์อะไรได้แค่แบบสิบร้อยสองร้อยนี่ก็ว่ามากแล้วอย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นคือหนึ่งเลยต้องต้องถามตัวเราก่อนว่าเราให้ประโยชน์อะไรกับคนดู นะครับเราให้ประโยชน์อะไรกับคนดูทำไมคนดูถึงต้องมาดูเราอ่าต้องคิดตรงนี้ก่อนนะครับผมเราต้องมอบประโยชน์สิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับคนดูเพราะว่าการดูมันคือการซื้อเวลาจากคนดูนะครับการเสียเวลาที่จะมาดูเรื่องราวไร้สาระอย่างผมเนี่ย ผมไม่ดูแน่นอนนะครับผมอะไรที่ไม่มีประโยชน์สำหรับผมผมไม่ดูแน่นอนถ้าเกิดไถๆขึ้นไปถ้าไม่ใช่เรื่องราวที่มันจะมาสอดคล้องกับการใช้ชีวิตหรือการมีรายได้ของผมเนี่ยผมจะไถทิ้งไถทิ้งยิ่งใครมาบ่นนะครับไม่มีเงินทำยังไงยอดวิวไม่เดินเวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรผมจะถ่ายทิ้งถ่ายทิ้งอย่างเดียวสิ่งที่ผมจะดูคือ อะไรที่มันเสริมความรู้นะครับผมเสริมความรู้เสริม สมรรถภาพของเรานะครับผมเสริมสมรรถนะของเราให้มันก้าวหน้าเพื่อฝึกฝีมือเพื่อฝึกการหารายได้ที่มันเพิ่มขึ้นอันนี้ผมถึงจะหยุดแล้วก็เสียเวลาดูเพื่อเป็นการสนุบสนับสนุนในช่องนั้นๆนะครับคุณผู้ชม ทำคลิปนะครับให้กำลังใจสำหรับคนที่ทำคลิปทำช่องใหม่ๆอยากให้ คุณผู้ชมในที่ดูในตอนนี้มีความสามารถเฉพาะตัวอยู่นะครับซึ่งผมมีความสามารถในด้านงานซ่อมสีรถยนต์มีความรู้แต่ไม่ใช่เก่งกาจอะไรมากมายแต่ว่าพอที่จะแก้ไขปัญหาให้คุณผู้ชมได้เวลาคุณผู้ชมถามปัญหาผมเข้ามาผมก็พอที่จะมีความรู้ไปแก้ไขไปแนะนำปัญหาเหล่านั้นให้ท่านเดินหน้าต่อไปนั่นเห็นไหม คนดูได้ประโยชน์จากคำถามที่ถามมาผมก็ได้ยอดวิวได้ค่าเสียเวลาจากคนดูมาเพื่อแปลเป็นเงินใน YouTube ใน Facebook มันเป็นค่าตอบแทนซึ่งมันวินวินทั้งสองฝ่ายนะครับ ต้องได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับต้องทำอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมต้องถามตัวเองก่อนว่ามีความสามารถอะไรเวลาเราถ่ายทอดคลิปลงไปเนี่ยคนดูเขาจะได้ประโยชน์จากคลิปเราหรือไม่นะครับคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ที่กำลังหัดทำช่องอยู่หานะครับหาช่องทางของตัวเองให้เจอแล้วก็ทำคลิปให้มีประโยชน์สร้างสรรค์กับคนดูผู้ติดตามเราจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนะครับรายได้ก็จะเข้ามาหาเราอย่างไม่ขาดสายช่างหนุ่มฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ